สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้แอดมินจะมาเม้าท์มอยผลการชกวันใหญ่ศึก ONE Fight Night ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ที่สนามมวยเวทีลุมพินีเมื่อวันเสาร์ที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมามีคนไทยมากมายหลายคู่หลายคน และก็จะขอพูดถึงคู่ต่างชาติที่สำคัญบางคู่ด้วย มวยไทย catchweight หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดเจ็ดห้า ปอนด์อาลีฟสอเดชพันธ์เจอกับซากาเรียเอลจามาลี โดยซากาเรียเนี่ยน้ำหนักตัวไม่ผ่านพิกัดนะครับ เดิมทีจะชกกันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ คู่นี้แอดมินมองตั้งแต่แรกนะว่าอาลีฟนั้นมีโอกาสถึงโบนัสเลยนะ ถ้าเกิดใจแข็งๆใจสู้ไม่ต้องเกรงกลัว เพราะซากาเรียเอลจามารีเนี่ยเท่าที่ดูแล้วเนี่ย ถึงแม้ชนะทองพูนมาก็ตามนะครับ แต่ว่าความเก่งน่าจะเป็นรองเอลิสบาโบซ่าที่ทางอาลีฟไปเจอมาก่อนหน้านี้ เริ่มต้นอาลีฟก็ทักทายของหนักนะครับ เตะสูงแล้วก็กระโดดเข่าลอย การยืนทิ้งระยะปลอดภัยจากซากาเรียเนี่ยก็ทิ้งไว้พอตัวเลยนะ แต่ก็ได้ระยะเหนี่ยวแข้งของอาลีฟไปด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงยาวกว่า แล้วก็มาเหนี่ยวก้านคอได้สำเร็จนะครับ ได้นับแปดไปนะครับ สวยงามมากๆ จากนั้นอาลีฟก็ค่อยๆเลือกนะครับ เน้นก้านคอเข่าลอย เอาแต่ของหนักๆทั้งนั้นเลย ซากาเรียนี่ก็ไม่มีระบบป้องกันภัยไอออนโดมขึ้นมาตอบโต้ได้เลย เรียกได้ว่ารับไปเกือบทุกเม็ดอะโดนเตะหัวก้านคอนี่ทนได้ แต่ว่าโดนลำตัวทีเดียวเนี่ย ซากาเรียเอลจามารีเนี่ยถึงกับมองหน้าเลยนะครับว่า นี่เอ็งกล้าขนาดนี้เชียวหรือ แล้วก็ร่วงลงไปนั่งอิ่มมื้อเช้านะครับ นับอีกทีนึงคราวนี้ไม่ลุกแล้วจ้า จบที่ยกหนึ่งนะครับ อาลีฟล่าเริงแล้วก็ดีดสุดๆนะครับ กระโดดตีลังกาหลุดโลกไปเลย สุดท้ายก็ตามคาดนะมาดุขนาดนี้น็อกได้แบบนี้ โบนัส ห้าหมื่น เหรียญนะครับ ก็คือประมาณหนึ่งล้านแปดแสนบาทนี่ก็ได้ไปเลย อาลีฟนี่ดีใจสุดๆเลยนะ แล้วก็ทำท่าแจกเงินไปด้วยเลย เพราะว่าเจ้าตัวบอกว่าเป้าหมายเลยเนี่ย ก็คือการที่จะได้โบนัสในวันใหญ่นี่เอง มวยไทย catchweight หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้า ปอนด์แลมโบ้เล็กฉออาจารบุญเจอกับเคล็กโคกลี่ สองคนนี้น้ำหนักไม่ผ่านทั้งคู่นะครับ แต่ว่าเคล็กเนี่ยไม่ผ่านแบบเกินมาเยอะมาก แล้วตัวก็ใหญ่กว่ามากเลยครับ ด้วยความที่ว่าใหญ่กว่าขนาดนี้เนี่ย มาถึงก็ไล่ขยี้แลมโบ้เล็กเลย ภาพรวมทั้ง สาม ยกนี่ก็คือแลมโบ้เล็กนั้นถอยตั้งรับ ก็คอยใช้ซ้ายถีบสกัดยันไว้ก่อนถึงตัว แล้วก็ขวาเตะตูมตูมหมัดก็ยิงได้ก่อนเคล็กโคกลี่นะครับ โดนไปนี่ก็ช็อตไปทีนึงในยกที่สองจากนั้นเคล็กโคกลี่ก็โดนลำตัวจนหมุนควงไปแลมโบ้เล็กก็ใส่ทั้งเข่าทั้งศอกให้หยุดหมุน ท้ายยกสองเคล็กโคกลี่ก็ไล่บทขยี้ทำเอามีเสียวเล็กน้อย ยกสามแลมโบ้เล็กคอยเตะสกัดถีบสกัดนะครับไม่ให้เคล็กเนี่ยเข้าถึงตัวง่ายๆ ก็เล่นเอาหงายหลังล้มทั้งยืนน่ะโดนถีบล้มแบบนี้ไปถึงสองครั้ง เป็นการโดนถีบล้มแบบเจ็บๆเลยนะ ก็เคล็กก็พยายามเร่งแล้วนะครับทำอะไรก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ก็ครบสามยกแลมโบ้เล็กก็เอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์นะ มวยไทยแบนตัมเวทดิมิทรีคอฟตุนเจอกับเฟอร์รารี่แฟร์เทคเฟอร์รารี่ชกวันใหญ่อีกครั้งหนึ่งหลังจากหายไปประมาณเกือบสองปีนะครับหลังจากที่ปราบนักมวยหมีขาวรัสเซียแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านมาหลายคน วันนี้ก็มาเจอหมีขาวอีกแล้วนะเป็นหมีขาวตัวใหม่ในศึกวันเลยเท่าที่ผมดูประวัติมาเนี่ยมันไม่น่าจะยากเย็นเกินไปกว่าบรรดาที่เฟอร์รารี่เจอมาด้วยซ้ำแต่ปรากฏว่าผิดคาดเลยนะครับมันผิดคาดเลยเพราะว่าเฟอร์รารี่นั้นดูไม่กระปรี้กระเปร่าเหมือนเดิมนะครับยกหนึ่งนี่จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าจะเน้นคุมจังหวะแล้วก็เน้นเตะสูงเยอะมากจนแทบจะไม่ทำอย่างอื่นแล้วก็กลายเป็นคอฟตุนนะครับที่ยิงหมัดรบกวนไปเรื่อยยิงไว้ก่อนในจังหวะแรกนะครับแล้วก็ยกสองเฟอร์รารี่ผมว่าเขาต้องรีบเร่งกว่าเดิมแต่มาถึงไม่เท่าไหร่ก็มีนิ้วยื่นมานะครับจากการที่เรียกว่าใช้มือกะระยะก็นิ้วยื่นมาก็โดนเตือนๆไปละแล้วก็มาจิ้มจึกด้วยนิ้วจริงๆนะครับเข้าตาของคอฟตุน ก็เบรกพักเกมกันให้คอฟตุนหายเคืองก่อนเฟอร์รารี่ก็รับไปหนึ่งใบเหลืองนะครับก็โดนตัดค่าตัวอะไรก็ว่ากันไปแต่ใบเหลืองที่น่าจะมีผลกับจิตใจมากที่สุดก็คือการที่ว่าถ้าเกิดชนะสวยงามขึ้นมาได้เนี่ยใบเหลืองนี้อาจจะลุกลามจนทำให้ไม่ได้โบนัส ห้าหมื่น เหรียญเฟอร์รารี่ก็คงมีเสียกำลังใจไประดับหนึ่งแล้วล่ะก็ชกกันต่อนะครับออกอาวุธกันมากขึ้นแล้วก็เฟอร์รารี่เนี่ยพยายามที่จะเร่งเครื่องขึ้นมานะครับแต่ก็โดนคอฟตุนนั้นขยันออกหมัดดีขึ้นนะครับแล้วก็ต่อยรบกวนเฟอร์รารี่ไปเรื่อยก่อนยกสามคอฟตุนเดินเข้าหานะครับแล้วก็เฟอร์รารี่นั้นเน้นตั้งรับนะครับเน้นหวดลำตัว หวดสูงหวังก้านคอสลับกันไปและแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็มาถึงจนได้นะครับคอฟตุนยิงหมัดซ้ายในจังหวะที่เฟอร์รารี่เตะล่างก็พลาดไปโดนหมัดนี้เข้าไปนะครับก็โดนไปเต็มๆเลยลงไปหล่นนั่งก็กลายเป็นนับแปดจากนั้นเฟอร์รารี่ก็ลุยบ้างแล้วแหละมันไม่มีอะไรจะเสียไปมากกว่านี้แล้วว่ะก็มีจังหวะต่อยจังๆคืนได้บ้างนะครับพยายามสุดๆแล้วไล่จะเอานับเอาน็อกคืนนะครับแต่ว่ามันไม่ทันน่ะครบสามยกดิมิทรีคอฟตุนเอาชนะคะแนนเฟอร์รารี่ไปเอกฉันท์นะครับแบบที่ว่าเฟอร์รารี่โดนหมีขาวตัวที่คาดไม่ถึงตัวนี้นะครับมาหยุดสถิติเอาไว้ มวยไทยแคทเวทหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์เด็ดดวงเล็กวันของโอม เอ็ม บี เค เจอกับนักรบแฟร์เทคซึ่งก็เป็นการเจอกันครั้งที่สองนะครับครั้งแรกเนี่ยนักรบชนะน็อกมา โดยเด็ดดวงเล็กเนี่ยชั่งน้ำหนักฟลายเวทไม่ผ่านนะครับเลยชกพิกัดนี้กันแทนเกมชกเนี่ยภาพรวมเนี่ยนักรบก็เดินไล่ชกกดดันเด็ดดวงเล็กตั้งแต่เริ่มต้นเลยกลางยกหนึ่งเนี่ยก็ไล่ติดมุมนะครับสวิงหมัดอุตลุดนักรบแฟร์เทคเนี่ยเดินไล่บี้แล้วก็ปล่อยหมัดแบบมั่นอกมั่นใจมากนะครับเพราะว่าเคยชนะมาแล้วโดยในยกที่สองเนี่ยยิ่งเร่งเครื่องมากยิ่งขึ้นเนี่ยเด็ดดวงเล็กก็พยายามที่จะตอบโต้สกัดกั้นทุกวิถีทางแล้วว่าคือเรียกได้ว่านักรบก็กะจะพยายามน็อกให้ได้เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นโบนัสที่เป็นเงินก้อนใหญ่ขึ้นยกสามเด็ดดวงเล็กก็มาพลาดโดนหมัดนักรบนะครับก็หล่นไปนับแปดจนได้โดนหมัดขวาตรงนะครับก็หงายหลังเลยนะครับก็กลายเป็นนับแปด ซึ่งเด็ดดวงเล็กนี่ก็ระวังมาตลอดแล้วแหละแล้วก็มาพลาดโดนจนได้นะก็หัวพิงเชือกเลยตอนแรกนี่ก็มองว่าไม่น่าจะไหวไม่น่าจะลุกนะครับปรากฏว่ายังไหวนะครับลุกขึ้นมาจากนั้นนักรบไล่ขยี้นะครับทั้งหน้าลำตัวเป็นชุดๆนะครับเด็ดดวงเล็กก็วิ่งแล้วนะหนีแล้วนะนักรบก็ยังตามจะเอาน็อกให้ได้นะครับมีใจปิดเกมเพื่อที่จะได้โบนัสปรากฏว่ามีหมัดแล้วก็ศอกของเด็ดดวงเล็กนะครับสวนกลับมาทำเอาแตกกลางหน้าผากเลยนะครับนักรบได้เลือดเรียกได้ว่านักรบต้องมีบาดแผล เป็นแผลที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็เลือดโกรกเลยเป็นทีเด็ดของเด็ดดวงเล็กในจังหวะที่ไม่มีอะไรจะเสียก็สวนไปแบบคาดไม่ถึงอ่ะแต่เด็ดดวงเล็กก็ไม่มีอะไรที่หนักหน่วงมากกว่านั้นนะครับก็ครบสามยกนักรบแฟร์เทคเอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์ แต่ว่าก็ได้แผลเป็นที่ระลึกกลับไปด้วย มวยไทยแบนตัมเวทนาบิลอานานเจอกับฟิลิเป้โลโบซึ่งอยู่ใน ranking รองอันดับสามนะครับเป็นวันใหญ่ของนาบิลไฟต์แรกเลยฟิลิเป้โลโบนี่เป็นตัวแข็งโป๊กที่นาบิลเจอเป็นด่านแรกในศึกวันใหญ่โดยสรุปการชกทั้งสามยกเนี่ยนาบิลที่คีบแทงคีบตีแบบไฟต์ที่ผ่านมาที่เจอกับกุหลาบดำจนนำมาสู่การน็อกเอาท์ขึ้นวันใหญ่สำเร็จเนี่ยไฟต์นี้อาจจะมีจังหวะทำได้แบบนั้นน้อยมากๆนะครับอาจจะไม่ได้ชกแบบนั้นเลยซึ่งก็อาจจะเป็นที่เรื่องของการวางแผนการชกมาแบบนี้แล้วก็จะไม่ประมาทหมัดของโลโบในวงในดังนั้นในเรื่องของระยะห่างเนี่ยก็จะยืนรักษาระยะห่างเอาไว้จะคอยมีหมัดยางยืดแล้วก็เตะยางยืดสกัดกั้นตลอดสามยกจะเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะแล้วก็ที่มีมาค่อนข้างเห็นได้ชัดก็คือการใช้ขาเตะเหมือนกับกวาดเขี่ยให้คู่ชกเสียหลักอ่ะทำให้ฟิลิเป้โลโบนั้นพะวงนะครับโดนเขี่ยล่างเนี่ยแหละแล้วโลโบนั้นก็ดูเหมือนไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับการเข้าประชิดเพื่อต่อยเนี่ยไม่สามารถทำอะไรกดดันนาบิลได้มากมายดังนั้นวงนอกระยะเตะระยะต่อยของนาบิลเนี่ยนาบิลก็ชิงออกทำไปเรื่อยนะครับเก็บคะแนนไปเรื่อยยกสามนี่ก็กระแทกยับยับแทงเข่านี่ก็ทำเอาโลโบเข้าไม่ติดแล้วอะครบสามยกนาบิลเอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์นะครับแล้วก็จับตาดูดีๆเลยการจัดอันดับ ranking อีกครั้งหนึ่งในเดือนนี้เนี่ยนาบิลอาจจะมีโอกาสแทรกขึ้นมานะครับอาจจะอยู่อันดับสามแทนฟิลิเป้โลโบก็เป็นไปได้ คู่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับคิกบ็อกซิ่งฟลายเวทไทอิกิไนโตเจอกับอิเลียสมามูดี้ รองอันดับสามเจอรองอันดับห้านะครับมามูดี้คนเนี้ยคนที่แอดมินมองว่าน่าสนใจน่าจะได้ชิงกับรถถังมากกว่าไม่ว่าจะเป็นมวยไทยหรือว่าคิกบ็อกซิ่งเนี่ยมันน่าจะสนุกกว่านะ ถ้าไปชิงกับรถถังในกติกามวยไทยไปแทนจาคอบสมิธเนี่ยผมก็ว่ามันน่าจะสนุกอะ่ะ แล้วก็เป็นไปตามคาดนะครับมามูดี้แกโชว์ฟอร์มครบเครื่องเรื่องท่ายากเหมือนเดิมเลย หมุนอะไรแบบไหนเนี่ยหมุนหมัดหมุนเตะกระโดดม้วนเตะ ทำได้ครบตามสไตล์ของมามูดี้ แล้วก็มาปิดเกมยกสามนะครับในช่วงท้ายยกเนี่ยตัดสินใจหมุนตบหลังแหวนนะครับเป็นท่า spinning back fist ก็เต็มแก้มเต็มคางของไนโตะเต็มๆนะครับเป็นทีเด็ดที่น็อกเอาได้ในยกนี้แล้วก็ส่งผลทำให้อิลิสมามูดี้เนี่ยได้รับโบนัส ห้าหมื่น เหรียญไปด้วย รองคู่เอกป้องกันแชมป์ submission grappling อะตอมเวทหญิงนะครับแดเนียลเคลลี่เจอกับเมซ่าบัสโตสปรากฏว่าแดเนียลเคลลี่นะครับผู้ที่ทำให้โลกสงบสุขมาจากการที่ชนะเจสซ่าขานในครั้งที่แล้ว มาเสียแชมป์ในครั้งนี้นะครับโดยแข่งครบสิบนาที ปรากฏว่าเมซ่าบัสโตสเอาชนะคะแนนแดเนียลเคลลี่ไปเอกฉันท์ คู่เอกชิงแชมป์เฉพาะกาล เอ็ม เอ็ม เอ Strawweight จาเลดบุ๊กเทพซุนหงอคงจากอเมริกาเจอกับกุสตาโวบาลาดโดยการชั่งน้ำหนักนะครับกุสตาโวบาลาดเตี้ยตันมหากาฬยอดมวย เอ็ม เอ็ม เอ ไซส์หลักหายเนี่ยน้ำหนักตัวเกินไม่ผ่านนะครับทำให้สิทธิ์ในการได้แชมป์ถ้าเกิดมีการชนะเกิดขึ้นเนี่ย จะอยู่ที่จาเรตบุ๊กฝ่ายเดียวเท่านั้นเกมการชกจาเรตบุ๊กก็ม้วนเก่งว่องไวยิ่งกว่าลิงลพบุรีได้จังหวะม้วนเข้าล็อกด้านหลังนะครับจากนั้นก็รอจังหวะรอการล็อกนะครับแล้วก็มาได้ล็อกจังหวะเต็มๆในช่วงท้ายยกหนึ่งบาลาดก็ต้อง tap ยอมแพ้ไปในจังหวะนี้เองนะครับทำให้จาเรตบุ๊กเนี่ยคว้าแชมป์เฉพาะกาลมาได้สำเร็จนะฮะแล้วก็รอดวลแชมป์ตัวจริงกับโจชัวพาซิโอจากฟิลิปปินส์เมื่อหายบาดเจ็บกลับมา ก็จะมีการชิงแชมป์ตัวจริงกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ